เขาวางแผนไว้แล้วที่จะยึดแบงก์ชาติ จะยึดแบงก์ชาติ นะกิติรัตน์มีปัญหาเขาก็มีตัวสำรองอยู่แล้ว มีตัวสำรองอยู่แล้ว ที่จะเข้าให้คณะกรรมการพิจารณาแล้วให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเซ็น นะก็ทูลเกล้าแต่งตั้งเป็นประธานบอร์ด แบงก์ชาติเพื่อที่จะยึดแบงก์ชาติให้ได้เงินสำรองอยู่ที่นั่น แต่เวลานี้รัฐบาลบริหารเงินเข้ามาน้อยแทบจะไม่มีเงินไม่มีเงินสำรองหลายคนก็มองเล่ห์เหลี่ยมของนายเหลี่ยมออกนายเหลี่ยมจะทำยังไงครับนายเหลี่ยมจะใช้เงินสกุลบิตคอยน์ ระวังนะครับจะใช้เงินสกุลบิตคอยน์ฟอกเงิน ฟอกเงินแล้วระวังจะมีกลุ่มที่ฟอกเงินโดย โดย มีอาชีพค้าขายยาเสพติดบ้างอาชีพ สีเทาๆเยอะแยะไปหมดที่อยู่ในเมืองไทย นะ แล้ว แล้วเขาจะมีนโยบายของเขาเนี่ย นะ ดิจิตอลวอลเล็ตกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วใช้บิตคอยน์ เอาเงินคลังหลวงออกมา แล้วใช้บิตคอยน์ไปแทนสมมุติเอาออกมาหนึ่งล้านล้าน ก็เอาไอ้บิตคอยน์เข้าไปหนึ่งล้านล้านเขาบอกไอ้บิตคอยน์อนาคตมันจะมีกำไร แต่ผมจะบอกกับท่านทั้งหลายว่านี่คือความเสี่ยง มันมีความเสี่ยงมาแล้ว มันมีความเสี่ยงมาแล้วครับ ที่แอนวาซาดอร์ นะแอนซาดอร์แอนแอนเอ่อประเทศแอนซันวาดอร์เนี่ย เป็นประเทศเดียวและเป็นประเทศแรกครับที่ประกาศให้บิตคอยน์เป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายของมัน แต่ปรากฏว่า มันเป็นประเทศแรกในโลกที่ประกาศให้บิตคอยน์เป็นเงินสกุลที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่เวลาเนี้ย เจ๊งบงครับไปไม่รอด ไอ้สกุลเงินสกุลเงินบิตคอยน์เนี่ยไปไม่รอด ไปไม่รอดไม่สามารถจะนำพาบ้านเมืองไปได้มันเป็นความเสี่ยง นะมันเป็นความเสี่ยงหลังจาก หลังจาก เอลซัลวาดอร์ประกาศใช้บิตคอยน์เป็นเงินสกุลที่ถูกต้องตามกฎหมาย ปรากฏว่าผมเข้าไปดูเนี่ยนะครับ ผมเข้าไปดูเนี่ย ในประเทศ ในในประเทศไอ้ที่ว่าเนี่ยอันซัลวาดอร์เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าอย่างนี้ ประชาชนถือครองบิตคอยน์เนี่ย แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ รัฐบาลเขาก็เร่งครับที่จะออกมาตรการหนุน หนุนบอกเอ้าใครจะเอาเงินมาลงทุนเอาสัญชาติแจกสัญชาติฟรีไปเลยหากมาลงทุน นะบิตคอยน์หนึ่งล้านหมายว่าบิตคอยน์หนึ่งล้านดอลลาร์ คุณเอาสัญชาติไปเลย นะประชาชนเอลซัลวาดอร์ถือครองบิตคอยน์คิดเป็นจำนวนแค่ หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นนโยบายเนี้ยเอลซัลวาดอร์เป็นประเทศแรกในโลก ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่สอง ที่ใช้บิตคอยน์หรือเปล่า แล้วที่ใช้ สกุลบิตคอยน์หรือเปล่า เพราะมันไม่ยากนี่คุมรัฐบาลแล้วคุณแก้กฎหมายเงินตราได้ พระราชบัญญัติเงินตรามันมีสองสกุลเงินบาท นะแล้วก็เงินกระสาบ แก้อีกอันหนึ่งคือบิตคอยน์ นะจะใส่ยี่ห้ออะไรก็ใส่ลงไปเป็นบิตคอยน์ นะแล้วก็แจกดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งเขาจะทำแน่นอนในเร็วๆนี้ ซึ่งเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่าง ที่จะนำบิตคอยน์เข้ามาใช้ในประเทศไทย อาจจะประกาศเป็นพระราชบัญญัติเงินตราสกุลบิตคอยน์อีกครั้งหนึ่ง นะแล้วเอาไอ้บิตคอยน์เนี่ย เอาไอ้บิตคอยน์เนี่ย เอาไปไหนครับ เอาไปฝากเข้าในแบงก์ชาติ สมมติว่าฝากเข้าไปหนึ่งล้าน เอ่อหนึ่งล้านล้านบิตคอยน์ก็เอาเงินบาทออกมาหนึ่งล้านล้านบิตคอยน์ฉะนั้นในแบงก์ชาติเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยบิตคอยน์ เนี่ยเอาทองออกมาเป็นเงินเท่าไหร่ก็เอาเหรียญบิตคอยน์เข้าไปแทน เปรียบเหมือนว่าเอาทองมาเท่าไหร่เอาเงินมาเท่าไหร่เอาแบงก์กงเต็กเข้าไปแทนก่อน นะบิตคอยน์คล้ายๆกับแบงก์กงเต็ก ถามว่าทำไมไปด้อยค่าอะไรเขามากมายขนาดนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ผมไม่ไว้วางใจไง ไม่ไว้วางใจรัฐบาลพวกนี้เพราะเป็นรัฐบาลถูกทุกครั้งมีแต่เรื่องทุจริตคอร์รัปชันทุกครั้ง แล้วคราวนี้ก็อยากจะมาเป็นรัฐบาลอีกผมไม่ขัดข้องหรอกครับ แต่ว่าผมออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาพูดให้พี่น้องทั้งหลายได้ช่วยกันคิด ได้ช่วยกันคิดจะพูดผิดพูดถูกนะหรือว่าท่านอาจจะเห็นว่าเออดีแล้วความคิดเขาดีเขาเอาไอ้บิตคอยน์เข้าไปจะทำให้บ้านเมืองเจริญให้นักลงทุนเข้ามาลงทุน นะผมไม่มั่นใจหรอกครับ นะเพราะมันมีหลายประเทศที่เจ๊งมาแล้วที่ทดลองทำ เอลซัลวาดอร์นี่ก็เจ๊งเลยครับ ไปไม่รอดเป็นประเทศแรกครับและจะเป็นสถานที่ฟอกเงินจากยาเสพติดจะเป็นสถานที่ฟอกเงินจากการพนันออนไลน์ก็ดี นะไม่ออนไลน์ก็ดีนะ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย in law ก็ดี มันจะเป็นที่ฟอกเงิน ฉะนั้นบ้านเราเราพร้อมที่จะเป็นเมืองเมืองเถื่อน นะเมืองที่เต็มไปด้วยนักเลงเจ้าพ่อเพราะเขาเนี่ยเวลานี้การเลือกตั้งเขาเตรียมไว้แล้วนี่ไปหาบ้านใหญ่ไงไปหาบ้านใหญ่บ้านใหญ่แทบทุกจังหวัดก็มาจากเจ้าพ่อทั้งนั้นเจ้าพ่อพวกนี้ค้าอะไรล่ะค้าขายอะไรทำธุรกิจอะไร นะปล่อยเงินกู้ใช่ไหมบางคนปล่อยเงินกู้ นะบางคนเนี่ยทำธุรกิจ ผมผมไม่อยากพูดแล้วแต่ละเจ้าพ่อเนี่ยมันธุรกิจต่างๆไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเจ้าพ่อที่ดีก็มีเจ้าพ่อที่ชั่วเอาเปรียบประชาชนก็มีแต่ก็ยังเป็นบ้านใหญ่เพราะใช้เงินซื้อไง ใช้เงินซื้อใช้เงินเลี้ยงประชาชนใช้เงินซื้อประชาชนก็คิดว่าเขาเป็นคนดี ที่จะ ช่วยกันดูแลบ้านเมืองก็ให้เจ้าพ่อเนี่ยคัดเลือกคนมาลงสส ฉะนั้น พรรคที่เอาคนของเจ้าพ่อมาลงสสในสภาก็เต็มเต็มไปด้วยลูกน้องสมุนของเจ้าพ่อในรัฐบาลคนเป็นรัฐมนตรีก็เต็มไปด้วยสมุนของเจ้าพ่อ